สวัสดีครับ รองปูแม่มดกัญชาและทีมงาน ผมพิชัย แสงบัวงามล้ำ อยากเรียนให้ทราบว่าขณะนี้ยากัญชาหมด และ หนึ่งเดือน ที่ผ่านมา ได้ใช้ยาแคนามิน เช้าสอง เย็นสอง บางทีก็เช้าสามเย็นสามเนี่ยนะ เพราะว่าเป็นมะเร็งสองจุดเลย แล้วก็ เกี่ยวกับยาหยอดลิ้นเนี่ยห้าสิบทับห้าสิบเอามาหยอดลิ้น ประสิทธิภาพผลลัพธ์ออกมาเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่า มะเร็งที่หลอดอาหารเนี่ย มันมันไม่เติบโตขึ้น กินอาหารได้ปกติ สองมะเร็งที่ลิ้นที่ว่ายัง เอ่อหมอว่าเชื้อมะเร็งไม่มีแล้ว แต่มันก็ยังเจ็บปวดอยู่ ความเจ็บปวดก็ลดน้อยลง ทีนี้ ยาหมด ก็จะ โทรมาเรียน เอ่อ ขอความเมตตาจากหลวงปู่ พี่ชัย รายงาน ขอบคุณมากครับ